ช่องของเราเป็นช่องที่นำเสนอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต และความสุขในความทรงจำกับศิลปินดาราที่ท่านชื่นชอบ หากถูกใจในการนำเสนอช่องของเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ
กลายเป็นธรรมเนียมประจำปีของคนบันเทิงไปแล้วค่ะ ที่สิ้นปีสมาคมนักข่าวบันเทิงจะร่วมกันตั้งฉายาให้สิบคนดังในวงการ
ต่อเรื่องราวที่เจ้า
เริ่มด้วยพระเอกหนุ่มออยธนาที่ตลอดปีออกอาการตีสขึ้นสมอง ประกาศไม่ให้สัมภาษณ์เรื่องส่วนตัวกับนักข่าวแบบเชิดใส่ ก็เลยได้ฉายาพระเอกบนหิ้งเพื่อปีหน้าจะก้าวลงมาให้สัมภาษณ์แบบปกติค่ะ ส่วนสาวเป้ยปานวาดที่กลายเป็นนางร้ายนอกจอเมื่อบอยว่าสื่อเขียนข่าวมั่วเรื่องอดีตแฟน จนถูกบอยคอตไปพักใหญ่ ก่อนจะมาบีบน้ำตาสำนึกผิด ก็เลยได้ฉายาสตรอเบอรี่เรียกพี่ไปเป็นรางวัลค่ะ ด้านหนุ่มสุดฮอตฟิล์มรัฐภูมิที่ตกเป็นข่าวสัมพันธ์กับเสี่ยพระเครื่อง แม้ว่าเรื่องราวจะซาลง แต่ก็ถูกมอบรางวัลเป็นฉายามนรักพระเครื่องไว้เตือนใจค่ะ ต่อด้วยนางเอกหน้าหวานนุ่นวรนุชที่ปีนี้ดูเปลี่ยนไป นอกจากจะสวยเด้งขึ้นแล้ว ยังให้สัมภาษณ์ยากขึ้น จนได้รับฉายาว่าหลงฟองเบียร์ นางเอกสาวแอนทองผสมที่วางตัวดีเสมอต้นเสมอปลาย ภาพลักษณ์ดีทั้งนอกและในจอ สื่อพร้อมใจให้ฉายาเจ้าหญิงตัวจริง
และประเด็นก็ยังคงคาใจผู้สื่อข่าวอยู่เช่นเดิม
ส่วนอดีตเจ้าหญิงแหม่มแคทลียาที่หอกลูกกลับมา return วงการ
ปลายเดือนมิถุนายนแหม่มคัทลียากับบีบีนักคอนโดหรูของทั้งคู่
แต่ก็ยังไม่เปรี้ยง รายการก็แป๊กถูกถอดออกแบบนี้ก็เลยได้ฉายากู่ไม่กลับ
ที่อำเภอปราณบุรีกำลังไปจบที่
รายต่อมาเป็นสาวอึ๋มกระแตสุภัสสร ตลอดปีนอกจากจะเซ็กซี่ให้เห็นกันบ่อยๆ ก็ยังมีข่าวกับหนุ่มๆเข้ามาขายขนมจีบกันให้เพียบ แบบนี้จึงต้องเรียกว่าเต้ามหาเสน่ห์ ส่วนหนุ่มเจ้าเสน่ห์เคนธีรเดชที่ละครดังเป็นพลุแตก รวมทั้งนิสัยดีสุภาพแบบเสมอต้นเสมอปลาย เป็นที่หมายปองของสาวๆ สื่อจึงพร้อมใจให้ฉายาชายในฝัน ด้านพระเอกไม้เลื้อยชาคริตแย้มนาม ที่หลังเลิกแบบฟ้าแลบกับนางเอกสาว ก็สร้างวีรกรรมสนั่นวงการแฉแฟนสาวว่าหอบผ้าไปอยู่ที่บ้าน จนหลายคนส่ายหน้า นักข่าวก็เลยมอบฉายาซาตานหน้าหยกไปเป็นรางวัล ปิดท้ายกับสาวฮอตหยาดทิพย์ราชปาน ที่บริหารความสวยจนเป็นข่าวกับหนุ่มหลายคน แต่ลูกอ้อนไปโดนใจเสี่ยโอ๊คลูกชายอดีตนายก นักข่าวบันเทิงเลยพร้อมใจให้ฉายาร้อยเล่มเกวียนกับสาวหยาดไป นั่นก็เป็นสิบฉายาที่คนข่าวบันเทิงมอบให้สิบคนดัง ก็ไม่รู้นะคะว่าถูกใจมากน้อยแค่ไหน เอาเป็นว่าเจอหน้าแล้วจะสอบถามมาฝากค่ะ
หลังจากที่ท่านได้รับชมคลิปวิดีโอนี้จบแล้วทุกท่านจะมีความสุขความอิ่มเอมใจพร้อมกับรอยยิ้มกันนะคะ